ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาและผู้ชมคลิปนี้อยู่ทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ก้อยจะชวนทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการทำงานในศตวรรษที่ 21 กันค่ะ คริสตศตวรรษที่ 21 นะคะ หรือคนทั่วไปรู้จักกันในนามยุคมิเลเนียมนะคะ เราเริ่มนับยุคนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ายุคมิเลเนียมก็คือคศ 2001 เป็นต้นมา ก็คือเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2001 นะคะ 2001 นะคะ คศนั้นถือว่าตัดเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ 21 นะคะ แล้วศตวรรษนี้จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ คำว่าศตวรรษคือ 100 ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงแต่ปี 2001 นะคะ คศ 2001 ไปสิ้นสุดเอาวันที่ 31 ธันวาคม 2100 นะคะ อีกคือ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ เข้ามาสู่ยุคศตวรรษที่ 21 ได้ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เราอัดคลิปอยู่ก็คือปี 2021 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอยู่ในยุคนี้กันมา 20 กว่าปีแล้ว แล้วเราเกิดผลกระทบอะไรบ้างนะคะ แตกต่างจากเดิมมากใน 2 ประเด็นหลักๆค่ะ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นะคะ ไม่รู้ใครเกิดทันไหม <laughs> แต่อาจารย์ก็ดูย้อนเอาจากคลิปจาก Google ทั้งหลายนะคะ แต่อาจารย์ยังตอนเด็กๆ อาจารย์ยังทันในยุคที่เราไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันง่ายขนาดนี้ และก็ข้อมูลก็ไม่ได้กระจายทั่วโลกอย่างนี้นะคะ เรื่องของการสวดอ้อนวอนนะคะ การเชื่อในเรื่องผีสางเทวดายังมีอยู่มากจริงๆตอนเด็กๆนะคะ สิ่งที่ทำให้โลกยุคนี้ต่างจากอดีตอย่างยิ่งนะคะ ก็คือเรื่องความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ ที่นอกจากจะมีเยอะยังรวดเร็วอีกด้วยนะคะ เร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นคนนะคะ ขึ้นไปเที่ยวใน ดาวอังคารนะคะ <laughs> ไปเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ไปอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเห็นอาณานิคมการเปลี่ยนโลกไปสู่ยุคอวกาศนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างความก้าวหน้าที่ทำให้โลกยุคนี้นะคะ ต่างจากยุคเดิมอย่างมาก อย่างที่สองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเชิงวิชาการนิดนึง แต่ส่งผลกระทบกับคนทั่วโลกนะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกานะคะ เขาเองนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นประเทศผู้นำของโลกนะคะ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาใช่ไหมคะ แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกาก็คือเหตุการณ์ที่เครื่องบินนะคะ ชนตึก World Trade Center นะคะ หรือเหตุการณ์ที่เรียกว่าเหตุการณ์ 911 นะคะ สิ่งนี้นะคะเกิดขึ้นไม่ใช่กระเทือนที่สหรัฐอเมริกาอย่างเดียว กระทบไปทั่วโลกนะคะ เพราะเป็นครั้งแรกที่เราเห็นว่าการก่อการร้ายสากลมีอยู่จริงนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขามีการกำหนดนะคะ5เรื่องนะคะสำคัญที่ส่งผลกระทบทั่วโลกก็คือเรื่องประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนนะคะคำนึงถึงสภาพแวดล้อม การค้าเสรี และเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้โลกคริสตศตวรรษนี้นะคะ แตกต่างจากเดิมมาก ทีนี้เรามาดูลักษณะสำคัญนะคะ มีอยู่ 5 ลักษณะเท่านั้นเองค่ะ อย่างแรกคือโลกในคริสตศตวรรษที่ 21 นะคะ หรืออาจารย์ขอเรียกว่ายุคมิเลเนียมนี่แล้วกันนะคะ จะมีลักษณะอย่างแรกคือ เปลี่ยนโลกการทำงานไปสู่ยุคดิจิตอลนะคะ บางคนบอกว่าเป็นยุคที่ 4 นะคะ เลยเรียกว่าโลกยุคดิจิตอล 4.0 โลกยุคแรกก็คือยุคดั้งเดิมดึกดำบรรพ์ยุคที่ 2 คือโลกการเกษตร ยุคที่ 3 คือยุคอุตสาหกรรม และยุคที่ 4 ก็คือโลกยุคดิจิตอลเนี่ยแหละค่ะนะคะ โลกยุคดิจิตอลนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเรามีการใช้ปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือ AI Artificial Intelligence มาใช้งานในยุคปัจจุบันอย่างสูงนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะข้อที่ 1 นะคะ ลักษณะข้อที่ 2 นะคะ ก็คือเกิดเขาเรียกกระแสโลกาภิวัตน์นะคะ หรือ globalization สิ่งที่เป็นความรู้ข้อมูลสถานการณ์ในที่ที่หนึ่งจะถูกเผยแพร่แบ่งปันไปทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์พูดอยู่ตอนนี้นะคะ นักศึกษาที่อยู่อเมริกาอังกฤษ หรือยุโรปหรือที่ไหนก็ตามในโลกที่เข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ แล้วอาจารย์เอาข้อมูลนี้ไปลิงก์ไว้นะคะ ก็ดูได้ทั่วโลกนะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะที่ปัจจุบันจะเรียกว่า one world one destiny นะคะ อยู่ที่ไหนในโลกก็แบ่งปันทุกอย่างด้วยกันได้นะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ลักษณะของโลกยุคนี้ คือเขาเรียกว่าเกิดความเป็นเมืองขึ้นทั่วโลกนะคะ เนื่องจากข้อมูลข่าวสารและวิถีชีวิตนะคะ จากเมืองไหลเข้าไปผ่าน การสื่อสารต่างๆนะคะ จากคนเดิมที่ว่าอยู่ชนบทจะต่างจากคนเมืองเยอะ ปัจจุบันไม่จริงแล้วค่ะ คนในชนบทนะคะ สามารถมีความรู้มีไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตเหมือนกับคนในเมืองเลยค่ะ ลักษณะข้อ 4 นะคะ ความเป็นปัจเจกชนหรือ individualization จะปรากฏชัดขึ้นอย่างยิ่งนะคะ ในโลกยุคนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เราสามารถนะคะติดต่อเชื่อมโยงใช้ชีวิตผ่านแค่มือถือหรือจอเครื่องเดียวนะคะ แล้วก็สามารถแสดงตัวตนของแต่ละคนได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเองนะคะ บางทีเรา จะมีความชัดเจนในการเป็นตัวตนมากขึ้น อันนี้คือ ลักษณะที่ 4 นะคะ และสุดท้ายนะคะ ลักษณะที่ 5 ก็คือมีผลกระทบร่วมกันในนะคะในไปทั้งโลกหรือในทั้งสังคมนะคะ เรียกว่ามีความ commonization เช่นอะไรคะ เช่นปัจจุบันนะคะ เกิดโรคระบาดนะคะ จะไม่ใช่เป็นที่ที่เดียวอยู่แล้ว เราเพิ่งเจออะไรคะ โควิดนะคะ เห็นไหมคะ เกิดที่ ตามวิชาการนะเกิดที่จีนนะคะแต่มีการเดินทางกันทั่วโลกกลายเป็นปัญหา common ค่ะผลกระทบร่วมกันทั่วโลกหรือสภาวะโลกร้อนนะคะมันจะไม่ใช่แค่ประเทศประเทศหนึ่งที่จะเกิดผลนั้นนะคะมีลักษณะเกิดอะไรขึ้นกระทบร่วมกันทั้งโลกนะคะนี่ก็คือเรื่อง commonization หรือการเกิดผลกระทบร่วมกันและนี่คือทั้ง5ลักษณะของโลกในยุคคริสตศตวรรษที่21หรือโลกยุคมิเลเนียมค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของทุกคนอย่างแน่นอนนั่นก็คือเรื่องทิศทางและแนวโน้มการทำงานในศตวรรษที่ 21 ค่ะเมื่อเราเข้าใจถึงลักษณะ นะคะของศตวรรษที่ 21 หรือโลกยุคมิเลเนียมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะทีนี้เราก็มาเรียนรู้กันค่ะ ว่าอะไรบ้างนะคะที่เป็นปัจจัยนะคะที่ทำให้การทำงานในยุคนี้นะคะต้องเปลี่ยนแปลงไปค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างนะนะคะอาจารย์ขอเฉลยว่ามี3ปัจจัยด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ แน่นอนเป็นเรื่องของอะไรคะความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะหรือใครอาจจะนึกถึงตัวอย่างบางอย่างว่าเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสารในยุคนี้นะคะ มันก้าวหน้าไปมากจริงๆค่ะ ทุกวันนี้นะคะมีใครบ้างคะที่ใช้ LINE Facebook นะคะแทบจะทุกคนนะคะ แน่นอนนะคะมันเป็นเรื่องของการนำปัญญาประดิษฐ์นะคะมาใช้ในทุกๆส่วนของชีวิตรวมทั้งในการทำงานของคนเราด้วยนะคะ และว่าถ้าเป็นเรื่องการทำงานนะคะปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นว่าบางธุรกิจนะคะชัดเจนมากเมื่อมีการเอาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI หรือเทคโนโลยีมาใช้อาจารย์ยกธุรกิจธนาคารนะคะปัจจุบันอาจารย์ไม่ได้ไปธนาคารแบบไปเคาน์เตอร์แบงก์อะมาเป็นปีแล้วเนื่องจากอะไรคะทุกอย่างใช้ผ่านแอปนะคะอันเนี้ยเป็นยกตัวอย่างเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ทำให้รูปแบบการทำงานเปลี่ยนไปนะคะหรือล่าสุดอาจารย์เพิ่งได้ไปดู โรงงานค่ะโรงงานปัจจุบันนะคะหลายที่รู้เลยว่าจะมีปัญหาด้านแรงงานเปลี่ยนเป็นระบบ automatic นะคะหรือใช้หุ่นยนต์นะคะมาทำงานแทนเกือบจะทั้งหมดนะคะเหลือคนแค่ไม่กี่คนเองในการผลิตอาจารย์เพิ่งได้ไปดู เอ่ยชื่อก็ได้เพราะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะโรงงานของ CP ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะใครเคยทานข้าวกล่องใน 7-Eleven นะคะอาจจะนึกออกนะข้าวกล่องวันหนึ่งในเซเว่นเนี่ยผลิตกันเป็นแสนๆกล่องนะคะแน่นอนเราคงคิดว่าต้องใช้แรงงานเยอะแน่เลยแต่จะบอกว่าในโรงงานที่นั่นนะคะมีคนเพียง3คนเท่านั้นค่ะและเป็นระดับวิศวกรควบคุมเครื่องจักรทั้งสิ้นนะคะไม่มีคนงานอยู่เลยนะอาจารย์ทึ่งมากๆและนี่ก็เป็นตัวอย่างอย่างแรกนะคะที่เป็นปัจจัยเรื่องความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานในยุคนี้อย่างแน่นอนนะคะ ปัจจัยที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่องการเกิดแนวคิดใหม่เรื่องรูปแบบการทำงานนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับ ยุคใหม่นี้นะคะ บอกว่าคนในโลกยุคใหม่นะคะ เขาเกิดมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงการทำงานอย่างรวดเร็ว และการใช้ชีวิตที่เขาเห็นตัวอย่างจาก เฟซบุ๊กบ้าง Instagram บ้าง หรืออินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมองว่าการใช้ชีวิตมากกว่างานคือเรื่องสำคัญนะคะ เป็นเรื่องความคิดของ work life balance นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะ ทุ่มเทการทำงานแบบ เช้าจรดเย็นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่คนรุ่นใหม่มองว่าถ้าทำแต่งานไม่ได้ใช้ชีวิตไม่เอาค่ะ และนี่ก็คืออีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้การทำงานในยุคนี้เปลี่ยนไปค่ะ ปัจจัยที่ 3 ค่ะ คือเรื่องการเกิดความหลากหลายทางอาชีพนะคะ นั่นก็คือนะคะมีเทคโนโลยีมากมายที่ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆ ยกตัวอย่างบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์เกมเมอร์นะคะหรือการเป็นสตาร์ทอัพ ทั้งหมดทั้งมวลทำให้คนรุ่นใหม่มีทางเลือกอาชีพมากมาย พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ เมื่อเข้าใจ 3 ปัจจัยนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูทิศทางแนวโน้มทั้ง 5 ในการทำงานในยุคนี้นะคะ 1 ก็คือแน่นอนเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น เขาเอาเรื่องนี้มาใช้แทนมนุษย์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นกระแสแรกก็คือการใช้เทคโนโลยีทดแทนมนุษย์มากขึ้นนะคะ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างไปแล้ว เช่นธนาคารนะคะ ใช้แอปมากกว่าคนนะคะ หรือปัจจุบันพวก call center นะคะ เป็นระบบ AI ทั้งหมดไม่ได้ใช้คนแล้วนะคะ ทิศทางที่ 2 ก็คือรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปและหลากหลายมากขึ้น เร็วๆนี้เราเพิ่งนะคะ มีคำหนึ่งที่ฮิตมากใน ทั่วโลกเพราะว่าเกิดโควิด นั่นก็คือการ work from home อย่างนี้เป็นต้นนะคะ การทำงานจากบ้านเพราะเทคโนโลยีมาแล้ว การมีค่านิยมที่ทำงานที่ยืดหยุ่นนะคะกำหนดเวลางานได้ด้วยตัวเอง หรือการใช้ คนกลุ่มเดียวกันทำงานหลายอย่าง เรียกว่า job sharing นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปนะคะ ข้อ 3 ก็คือ งานต่างๆ จะมีความหลากหลายและแปลกใหม่ขึ้น บางอาชีพนะคะขณะอาจารย์อยู่ในวงการ HR นะคะ เพิ่งเคยเจอนะ <laughs> อย่าง ยกตัวอย่างนะคะ เช่นอาชีพ game caster ทำยังไงคะ ก็คือเฉลยเกม แล้วก็เป็นอาชีพได้ นักแข่งขัน e-sport นะคะ เป็นกีฬาทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จะเห็นงานใหม่ๆเกิดขึ้นหลากหลายมากนะคะ และปัจจัยข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการปรับใช้และพึ่งพาระบบดิจิทัลในการทำงานมากขึ้น ทุกวันนี้นะคะ ตัวเราเองก็สัมผัสพวกนี้มากขึ้น ใครใช้ Google ในการหาข้อมูลบ้าง อาจารย์เองใช้ทุกวันนะคะ หรือแม้แต่การแชร์ข้อมูลกับเพื่อนร่วมงาน ด้วยระบบ Google Drive Google Cloud อย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการปรับใช้เทคโนโลยีนะคะ และทิศทางข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้กระทบเรามากทุกคนก็คือการเติบโตของ พวก e-commerce นะคะ หรือพาณิชยกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ และการมีอาชีพของการผ่านการขายของออนไลน์นะคะ อันนี้คือเทคโนโลยีที่มันใช้ง่ายและใกล้ตัวจนส่งผลให้ทุกคนสามารถมีอาชีพที่ 2 ได้อย่างง่ายดายนะคะ มีแพลตฟอร์มใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ eBay Amazon โอมีเยอะมากจริงค่ะ ที่ส่งผลให้เราสามารถมีอาชีพที่ 2 ได้อย่างง่ายดาย และนี่ก็คือทิศทางทั้ง 5 ในศตวรรษนี้ที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงทักษะที่เฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษสำหรับทักษะการประกอบอาชีพในศตวรรษที่ 21 หรือในยุคมิลเลนเนียมนะคะ ทักษะหนึ่งที่ทุกคนยอมรับ ว่ามันต้องมีและมันจำเป็นแล้วสำหรับยุคนี้นะคะ นั่นก็คือทักษะการทำงานโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ หรือการมี digital literacy ในการทำงานนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ประกอบไปด้วย 4 ด้านค่ะ ด้านแรกนะคะ คือ ต้องมีความรู้และความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆค่ะ แน่นอนว่าอุปกรณ์ต่างๆในยุคนี้นะคะ มันก็มีเยอะและเปลี่ยนแปลงไว แต่สิ่งที่เราทุกคนต้องมีคืองานของเราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างและใช้อย่างไร เช่นนะคะ คอมพิวเตอร์มันมีส่วนฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะคะ ฮาร์ดแวร์อาจไม่ต้องเปลี่ยนมาก แต่ซอฟต์แวร์อะไรล่ะ ที่เราจะนำมาใช้ในการทำงานเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คือหนึ่งในองค์ประกอบนะคะ ในการที่เราจะมีทักษะด้านดิจิทัลนั่นเองค่ะ ส่วนด้านที่2นะคะ คือ นะคะ ทักษะและความสามารถในการค้นหาและใช้ข้อมูลค่ะแน่นอนว่าปัจจุบันนะคะ ข้อมูลมหาศาลค่ะ เราจะมีวิธีค้นหาและใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะคะ ถึงจะทำให้เรามีทักษะด้านการใช้ดิจิทัลที่ถูกต้อง ปัจจุบัน fake news มีเยอะไหมคะ แน่นอนข่าวปลอมเยอะมาก <laughs> หรือการค้นหาแล้วไปเจอข้อมูลที่ เอ๊ะ มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะ ในการเลือกค้นหาตัดสินใจใช้ข้อมูลนะคะ วิเคราะห์แล้วนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องจาก tools นะคะ หรือแพลตฟอร์มในการค้นหาต่างๆนะคะ หรือ Search Engine ต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะเป็นทักษะนี้ค่ะ ทีนี้เราไปดูข้อ 3 นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เรา จำเป็นต้องมีเพื่อให้เกิดทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ก็คือความสามารถในการสร้างสรรค์และการพัฒนานวัตกรรมนะคะ คำว่านวัตกรรมเนี่ยนะคะ มีปัจจัยตรงนี้ค่ะ สิ่งประดิษฐ์กับนวัตกรรมต่างกันตรงที่สิ่งประดิษฐ์อะไรก็ตามที่เราประดิษฐ์ขึ้นใหม่นับเป็นสิ่งประดิษฐ์ทั้งนั้นแต่จะกลายเป็นนวัตกรรมเมื่อสิ่งประดิษฐ์นั้นเกิดประโยชน์กับชีวิตในการทำงานของตนเองและผู้อื่นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างสรรค์นะคะจึงเป็นอีกลักษณะหนึ่งของทักษะด้านใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเช่นเราอาจเอาสามารถนำความรู้นะคะหรือ ข้อมูลเดิมๆนะคะมาปรับใช้ในรูปแบบใหม่ด้วยซอฟต์แวร์เช่นการทำเป็นอินโฟกราฟิกนะคะหรือการใช้แอปพลิเคชันต่างๆเพื่อให้เกิดการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ส่วนด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านการระบุตัวตนและการสร้างความปลอดภัยในการใช้ซึ่งนี่สำคัญมากนะคะอาจารย์เคยมีคนพยายามจะแฮ็ก account Facebook นะโชคดีที่ตั้งรหัสค่อนข้างยากอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะปัจจุบันนะคะการใช้แต่ไม่ปลอดภัย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราใช้เทคโนโลยีได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหมคะถ้าอยากมีทักษะด้านดิจิทัลก็ต้องเข้าใจเรื่องการระบุตัวตนและการสร้างความปลอดภัยค่ะและนี่ก็คือทั้ง4ด้านที่ทำให้เรามีทักษะการใช้ดิจิทัลที่ดีนะคะ แล้วสุดท้ายคือแล้วเราจะพัฒนาด้านนี้อย่างไรถ้าเราอยู่ในองค์การนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าถ้าองค์การองค์การหนึ่งต้องการจะทำให้คน งานของเราหรือพนักงานของเรามีทักษะด้านนี้นะคะต้องเข้าใจ4ขั้นตอนหรือ4ด้านนี้นะคะอย่างแรกก็คือต้องประเมินนะคะทักษะใหม่ที่จำเป็นในปัจจุบันนะคะยกตัวอย่างมสธ.เองนะคะกำลังมีนโยบายจะเป็น Digital University นะคะและทุกคนต้อง แชร์ข้อมูลกันผ่าน Drive Google Drive อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จำเป็นต้องมีอย่างนี้นะคะอันที่2ก็คือถ้ารู้ทักษะที่จำเป็นเพิ่มแล้วพนักงานเนี่ยค่ะ เขามีความสามารถในการใช้หรือเปล่าก็ต้องประเมินนะคะ3ก็คือเมื่อประเมินแล้วว่าพนักงานบางคนมีบางคนไม่มีนะคะก็สามารถใช้ พนักงานส่วนที่มีนะคะ ทักษะเหล่านั้นมาทำงานที่จำเป็นได้นะคะแล้วก็ส่วนที่4ที่เขาแนะนำก็คือ พยายามผู้บริหารนะคะต้องยกเลิกการจ้างงานในรูปแบบเดิมในจุดนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะแน่นอนว่าคนที่เก่งเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเขาอาจจะไม่ได้จบ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ไม่ได้เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะการวัดด้วยแค่ความรู้ อาจไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะหรือบางคนอายุน้อยมากอาจจะอายุแค่18แต่ทำงานเป็นทุกอย่างแล้วก็สามารถมาใช้งานได้การจ้างเงื่อนไขด้วยว่าต้องจบอะไรมาต้องมีอายุเท่าไหร่ จึงเป็นการ ไม่เหมาะสมแล้วกับการเลือกคนมา ที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้งานในองค์การนะคะและนี่ก็คือองค์ประกอบทั้ง4ด้านหากจะพัฒนาให้บุคลากรเรามีทักษะด้านการใช้ดิจิทัลในองค์การค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้เราจะมาเรียนรู้อีกทักษะหนึ่งนะคะที่เป็นทักษะด้านการประกอบอาชีพในศตวรรษที่ 21 หรือยุคมิเลเนียมที่สำคัญมากๆและ เป็นอีกทักษะที่หลายๆคนต้องการจะมีนะคะนั่นก็คือทักษะด้านการเป็นผู้ประกอบการค่ะหรือ entrepreneurial skill นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าปัจจุบันหลายๆท่านต้องการเป็นเจ้านายตัวเองนะคะและก็เลือกอาชีพการเป็นผู้ประกอบการนะคะทีนี้แล้วคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะที่ผู้ประกอบการควรจะมีในยุคนี้นะคะ แน่นอนว่าในยุคนี้ผู้ประกอบการก็มีความแตกต่างจากยุคอดีตนะคะทีนี้เรามาเรียนรู้กันว่าอะไรคือคุณสมบัติ ที่ผู้ประกอบการในยุคนี้ต้องมีนะคะมี5ประการค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ 1 ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ถามว่าทำไมต้องมีนะคะแน่นอนว่าโลกทุกวันนี้เปลี่ยนไวนะคะ ผลิตภัณฑ์อะไรออกมาแป๊บเดียวโดนก๊อปได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ดีนะคะต้องเห็นโอกาสใหม่ๆการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆการหาช่องทางการขายใหม่อยู่เสมอเพราะฉะนั้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์จึงจำเป็นค่ะ คุณสมบัติที่2นะคะต้องมีการเรียนรู้นะคะใหม่ๆและพยายามสร้างสรรค์นวัตกรรมนะคะแน่นอนที่อาจารย์บอกว่านวัตกรรมคือสิ่งใหม่ที่เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนะคะก็จะเห็นว่าถ้าเราสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้จะทำให้เราเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์นะคะคิด iPhone นะคะ มือถือที่ไม่มีปุ่มกดได้เป็นคนแรกของโลกก็เป็นเจ้าของตลาดจนถึงทุกวันนี้นะคะจากคุณสมบัติเรื่องการสร้างนวัตกรรมนี่เองค่ะ คุณสมบัติที่3นะคะก็คือต้องสามารถยอมรับและบริหารความเสี่ยงได้ค่ะเป็นผู้ประกอบการทุกวันนี้นะคะ1ธุรกิจนะคะอาจจะ ที่ยาวนานมาเป็นร้อยปีอาจจะถูกล้มได้ด้วยเวลาไม่กี่ปีก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับและบริหารความเสี่ยงได้นะคะ คุณสมบัติที่4ค่ะคือต้องมีความรู้ในการจัดการทั่วไปอันนี้แน่นอนนะคะเป็นผู้ประกอบการก็ต้องเป็นผู้จัดการทุกอย่างในองค์กรตนเองค่ะส่วนข้อสุดท้ายนะคะต้องมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานนั่นก็คือมีใจที่สู้ต้องการเจริญเติบโตและไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ นี่ก็คือคุณสมบัติทั้ง5ของผู้ประกอบการที่ดีในยุคนี้นะคะทีนี้มาเข้าสู่ว่าทักษะอะไรบ้างที่ต้องมีนะคะบอกเลยว่ามี4ด้านค่ะ อย่างแรกเลย 1 ทักษะด้านการเงินนะคะคือเงินเขาเรียกว่าเหมือนเลือดในองค์กรนั่นเองค่ะไม่มีเงินไม่มีทุนนะคะไม่รู้จักทักษะการบริหารเงินทุนนะคะไม่ได้ต้องมีค่ะ ส่วนด้านที่2นะคะที่จำเป็นก็คือทักษะด้านกฎหมายในที่นี้เพราะว่าเป็นผู้ประกอบการเองจะไว้ใจแต่ให้คนอื่นดูเรื่องกฎหมายเราอาจถูกเอาเปรียบได้นะคะอย่างน้อยๆผู้ประกอบการต้องมีความเข้าใจในกฎหมายพื้นฐานโดยเฉพาะกฎหมายการทำธุรกิจนะคะหรือการอ่านสัญญา การทำกฎหมายที่การทำธุรกรรมต่างๆที่จำเป็นนะคะ เช่นรู้ว่าถ้าเราต้องขายออนไลน์ ถ้าเราต้องขายต่างประเทศ เราต้องมีการจดทะเบียนบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทักษะด้านกฎหมายพื้นฐานที่จำเป็นและผู้ประกอบการต้องมีค่ะ ส่วนทักษะที่ 3 นะคะ แน่นอนยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่ต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ จึงต้องมีทักษะด้านเทคโนโลยีนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดวิศวกรคอมหรือคนคิดแอปพลิเคชัน แต่เราต้องมีว่าเทคโนโลยีอะไรที่เหมาะกับองค์กรหรือกิจการของเรา อันนี้เราต้องมีนะคะ หรือแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อหาลูกค้า อันเนี้ยต้องมีนะคะ อันนี้ก็เป็นทักษะที่ 3 และทักษะสุดท้ายคือทักษะสำคัญอื่นๆ ทักษะนี้มักจะเป็นทักษะเขาเรียกว่า soft skill นะคะ คือทักษะด้านสังคมที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการผู้ประกอบการ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นคุณต้องมีภาวะผู้นำ เพราะเราต้องนำคนอื่น ต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรอง เพราะเราต้องคุยกับลูกค้านะคะ ต้องมีทักษะในการสื่อสาร เพราะเราต้องให้ข้อมูลต่างๆกับผู้คน อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ต้องมีนะ และนี่คือทักษะทั้ง 4 ด้านที่ผู้ประกอบการควรมีค่ะ แน่นอนอาจารย์บอกไปแล้วนะคะ ก็คือทักษะการเงินกฎหมายนะคะ ทักษะด้านเทคโนโลยี และทักษะอื่นที่สำคัญค่ะ ถ้าเราจำกันได้เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองนะคะ หรือไปบอกใครก็ตามที่ต้องการเป็นผู้ประกอบการที่ดีในยุคนี้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ทักษะในการประกอบอาชีพในศตวรรษที่ 11 อีกทักษะหนึ่งที่สำคัญมากไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือทักษะในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลง หรือ Change Management Skill นะคะ ทำไมเราต้องมีทักษะนี้ในยุคนี้ด้วยนะคะ เราต้องยอมรับก่อนนะคะว่าในยุคมิเลเนียมนะคะหรือศตวรรษที่ 11 นะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นเป็นไงคะ ช้าหรือเร็ว ทุกคนบอกเลยเร็วนะคะรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเมื่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นได้รวดเร็วขนาดนี้นะคะ เราเห็นด้วยซ้ำว่าบางองค์กรที่อยู่มาเป็นร้อยปี มาล่มสลายในศตวรรษนี้นี่เอง เช่นอะไรบ้างคะ ใครทันใช้โทรศัพท์โนเกียบ้างคะ <laughs> หรือใครทันใช้กล้องฟิล์มโกดัก องค์กรเหล่านี้ก่อนที่จะล่มสลายหรือหายชื่อหายไปนะคะ อยู่มาเป็นร้อยปีค่ะ แต่เพิ่งมาล่มสลายจากการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะการจัดการความเปลี่ยนแปลงก็คือการที่องค์กรหนึ่งนะคะ สามารถนะคะใช้กระบวนการเครื่องมือทรัพยากรที่มีอยู่ จัดการกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่ตัวเองต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือการออกแบบนะคะ หรือการมีเป้าหมายว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ให้ได้เกิดผลดีที่สุดให้องค์กรหรือตัวเราได้อยู่รอดนะคะ นี่คือการบริหารจัดการความเปลี่ยนแปลง แล้วทักษะเหล่านี้นะคะ ที่จะทำให้เราบริหารความเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันค่ะ มี 4 ทักษะนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคือ ทักษะในการวางแผนและกำกับดูแลการเปลี่ยนแปลงนะคะแน่นอนว่าเมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะต้องมีการวางแผนรับมือค่ะ ไม่วางแผนไม่ได้นะคะแต่การวางแผนรับมือมีทั้งวางแผนไว้ล่วงหน้ากับวางแผนเมื่อความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นชัดเจนแล้วไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อมีการวางแผนเราก็ต้องมีการกำกับดูแลให้เป็นไปตามแผนนะคะ แล้วถ้าประสบความสำเร็จนะคะก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงที่วางไว้ประสบผลนะคะ ด้านที่2นะคะสิ่งที่ทุกคนควรจะมีเพื่อบริหารการแปลงได้สำเร็จก็คือการมีทักษะภาวะผู้นำนะคะซึ่งภาวะผู้นำในที่นี้โดยเฉพาะผู้บริหารระดับองค์กรนะคะ ต้องสามารถโน้มน้าวนะคะเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างที่จะทำให้คนอื่นๆในองค์กรอยากเปลี่ยนแปลงตามได้นะคะ นี่ก็คือทักษะภาวะผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะช่วยให้องค์กรสามารถเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนะคะ ส่วนด้านที่3นะคะก็คือความสามารถในการปรับปรุงและพัฒนาองค์ประกอบต่างๆนะคะหรือส่วนต่างๆในหน่วยงานนั่นเองนะคะแน่นอนว่าองค์กรกรหนึ่งนะคะเวลาจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนใหญ่หมดเลยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่คน จะทำการเปลี่ยนแปลงได้นะคะคือต้องรู้ว่าจะทำให้บุคลากรนะคะหรือคนในหน่วยงานแต่ละหน่วยนะคะเปลี่ยนแปลงไปได้ทีละส่วนทีละส่วนได้อย่างไรนะคะเพื่อให้เกิดทุกคนมีการปรับตัวนะคะและก็เคลื่อนย้าย พัฒนาปฏิรูปเปลี่ยนแปลงไปตามที่ได้วางแผนไว้นั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะคือความสามารถในการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงและทำให้ความต้องการในการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือทักษะความเปลี่ยนแปลงเนี่ย สมมุติผู้บริหารวางแผนอะไรไว้แต่ไม่สื่อสารให้คนข้างล่างรู้ เขาก็แบบจะเกิดคำถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะเราจะรู้สึกว่าถ้าของแบบเดิมเราสบายดีอยู่แล้วทำไมต้องเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่ของผู้บริหารองค์กรนะคะหรือถ้าตัวเราเป็นผู้บริหารองค์กรเรามีหน้าที่จะต้องสื่อสารโน้มน้าวทำให้ทุกคนเห็นภาพนะคะและรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่องค์กรตั้งใจให้เกิดนะคะนี่ก็คือทั้ง4ทักษะที่ทำให้เราสามารถบริหารการเปลี่ยนแปลงได้ดีค่ะ ทีนี้มาดูกรณีตัวอย่างนะคะขององค์กรที่ประสบความสำเร็จในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะคะแน่นอนว่าเมื่อกี้อาจารย์ได้พูดถึงไปแล้วนะคะองค์กรใครบ้างที่ทันใช้กล้องฟิล์ม <laughs> แน่นอนพูดถึงเรื่องนี้จะพูดถึง2องค์กรยักษ์ใหญ่นะคะที่เคยครองตลาดฟิล์มมาก่อนก็คือโกดักและฟูจินะคะ โกดักเนี่ยเป็น เป็นตัวอย่างขององค์กรที่ผู้บริหารปรับตัวเองได้ช้า และในที่สุดต้องล้มละลายไปนะคะ ปัจจุบันโกดักเองเนี่ยขาย กิจการให้บริษัทอื่นไปแล้วนะคะ และชื่อโกดักก็เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในอดีต แต่อีกองค์กรหนึ่งนะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือฟูจิฟิล์มค่ะ บริษัทฟูจิยังคงอยู่นะคะ ฟิล์มฟูจิแม้จะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ผู้บริหารเองนะคะนำองค์ความรู้ของฟิล์มนะคะ แปลเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น เช่นอะไรคะ ไปทำนะคะสารประกอบเครื่องสำอางค่ะ ไปทำ packaging อีกด้านหนึ่งก็คือเราอาจจะเคยได้ยินชื่อฟูจิซีล็อกนะคะทั้งหมดนี้คือการแปลงสภาพการบริหารความเปลี่ยนแปลงของฟูจิและคนในองค์กรนะคะที่บริหารความเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนะคะจนทำให้ฟูจิยังคงอยู่แม้ฟิล์มจะเลิกใช้ไปแล้ว และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับทักษะการบริหารความเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ค่ะ